สวัสดีครับช่างแล็กนะครับคลิปนี้นะครับยังอยู่มุมนี้อีกเช่นเคยนะครับ ก็จะเป็นสาระเกี่ยวกับระบบโซลาร์เซลล์เหมือนเดิมนะครับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูพฤติกรรมของไฟที่ได้จากแผงโซลาร์เซลล์นะครับว่ากำลังวัตต์มันมายังไงมาเท่าไหร่นะครับแล้วก็จะได้ตอบปัญหาไปในตัวว่า บางคนเจอปัญหาว่าทำไมมันชาร์จแบตไม่เต็มสักทีนะครับตั้งแต่ติดมานะครับชาร์จเต็มแต่ครั้งแรกนะครับหลังๆมานะครับชาร์จแบตไม่เต็มสักทีทำไมเป็นอย่างนั้นนะครับแบตที่ให้มาก็แค่100-200 แอมป์ทำไมมันชาร์จไม่เต็มบางคนติดแผงเยอะมากแต่ก็ยังชาร์จไม่เต็มมันเป็นเพราะอะไรปัจจัยอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องเดี๋ยวคลิปนี้เรามาคุยกันนะครับ มาดูตรงนี้ก่อนเลยนะครับตัวนี้เป็น MPPT นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันทำงานที่กี่วัตต์นะครับ นี่ตอนนี้อยู่ประมาณขึ้นขึ้นลงลงนะครับตามแดดนะครับขึ้นลงประมาณ1,000 กว่าวัตต์ 2,000 นะครับขึ้นขึ้นลงลงนะทีนี้ นะครับเนี่ยอุ้ย นะครับแดดหายพอดีนะครับเหลือ 800-900 วัตต์ทีเนี้ยแผงนะครับสมมุติว่าแผงผลิตได้เท่าไหร่เนี่ยนะครับมันไม่ได้ชาร์จลงแบตโดยตรงนะครับอันนี้เป็นแบตเตอรี่ผมนะครับนะอันนี้เป็นแบตเตอรี่นะครับแผงผลิตได้เท่าไหร่เนี่ยมันจะไปจ่ายโหลดซะก่อนนะครับเรามาดูด้วยนะครับโหลดเราใช้อยู่ณขณะนั้นเท่าไหร่อย่างตอนนี้นะครับผมใช้อยู่นี่นะครับโหลด1,000 กว่าวัตต์ 1,200 นะครับกินกระแส5 แอมป์กว่าๆนะครับเพราะฉะนั้น แผงไอ้ที่ผลิตได้เนี่ยถ้ามันมีเหลือมันจะไปจ่ายโหลดซะก่อนนะครับเหลือจากโหลดมันก็ถึงจะชาร์จลงแบตนะครับแถมถ้าสมมุติว่า ไฟที่ได้จากแผงไม่พอมันจะดึงจากแบตมาร่วมจ่ายโหลดด้วยเพราะฉะนั้นระบบจะเป็นอย่างนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นระบบชาร์จเจอร์แยกหรือว่าชาร์จเจอร์ built-in ด้านในก็ตามนะครับระบบทุกระบบหลักการทำงานจะเป็นอย่างนี้ไฟจากแผงนะครับจะไปจ่ายโหลดซะก่อนเหลือจากจ่ายโหลดก็ถึงจะชาร์จลงแบตนะครับเหลือเยอะก็ชาร์จได้เยอะเหลือน้อยก็ชาร์จได้น้อยเพราะฉะนั้น นี่จึงเป็นสาเหตุว่านะครับบางคนทำไมชาร์จแบตไม่เต็มสักทีก็ขึ้นอยู่กับโหลดที่เราใช้ด้วยนะครับถ้าแผงเรามาน้อยเราใช้โหลดไปซะส่วนใหญ่เนี่ยมันก็เหลือลงชาร์จแบตน้อยเพราะฉะนั้นมันก็เลยชาร์จไม่เต็มนะครับแนวทางแก้ไขไม่ใช่ไปลดขนาดแบตเตอรี่ไม่ใช่ไปปลดแบตเตอรี่ออกนะครับแนวทางแก้ไขที่จะทำได้ก็คือให้ไปเพิ่มแผงโซลาร์เซลล์ให้ไปเพิ่มที่ต้นพลังงานนะครับแบตเตอรี่มันไม่ใช่ต้นพลังงานมันเป็นเพียงแหล่งกักเก็บพลังงานไว้ใช้แค่นั้นเองนะครับถ้าเราจะเพิ่มต้องไปเพิ่มที่แผงโซลาร์เซลล์ให้มันเหมาะกับโหลดในบ้านที่เราใช้งานณขณะนั้นนะครับอย่างเช่นตอนนี้นะครับที่ร้านก็เปิดทำงานอยู่นะครับโหลดก็จะขึ้นขึ้นลงลงประมาณ 1,000 กว่าวัตต์ถึง 2,000 วัตต์ขึ้นขึ้นลงลงประมาณนี้แผงนะครับผมต่อเข้ามาที่8แผง 350 วัตต์ mono นะครับ 8 แผงต่อเข้ามา 2 string นะครับ เข้า MPPT Charger ตรงนี้ ก็จะทำกำลังวัตต์ได้อยู่ที่ประมาณพันไปปลายถึง 2,000 วัตต์ประมาณนี้ เพราะฉะนั้น นะครับ ของผมเนี่ยก็ยังไม่พอนะที่จริงต้องเพิ่มแผงมากกว่านี้เพื่อที่จะให้มันชาร์จลงแบตได้เต็มด้วย แล้วก็เพื่อที่จะ cover โหลดทั้งบ้านด้วยนะครับ อันนี้ก็เลยให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ถ้าสมมุติใครอยากชาร์จแบตให้เต็มด้วยเนี่ยแบตแต่ละคนก็มีไม่เท่ากันยิ่งแบตเยอะแผงก็ยิ่งเยอะตามนะครับ และถ้าใช้ไปด้วยชาร์จไปด้วย แผงเราก็ต้องเยอะตามนะครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันจะเหลือชาร์จแบตเท่าไหร่ เรารู้ไม่ได้ เราไม่รู้นะครับ เราต้องดูที่หน้างานนะครับ เราโหลดมันขึ้นขึ้นลงลงแต่ละบ้านใช้โหลดพร้อมกัน ไม่เหมือนกันด้วยนะครับ โหลดแต่ละบ้านไม่เหมือนกันนะครับ ใช้มากก็เหลือชาร์จน้อย ใช้น้อยก็เหลือชาร์จมากอะไรประมาณนี้ เราต้องดูที่หน้างานเป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นใครติดระบบเนี่ยนะครับก็อย่างที่ผมพูดอยู่เสมอว่ามันอาจจะไม่จบในครั้งเดียวหรอกนะครับ เราก็ต้องมาแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าว่า สมมุติว่ามันชาร์จไม่เต็ม ก็แสดงว่าเราใช้โหลดณขณะนั้นนะพร้อมกันเนี่ยมันใช้โหลดเยอะ มันก็เลยเหลือพลังงานให้ชาร์จลงแบตน้อย เราก็ไปเพิ่มแผงขึ้นอีก เพิ่มทีละชุด เพิ่มทีละ step อะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่า นะครับแผงเราเยอะแล้วอุ้ยชาร์จเต็มแป๊บเดียวชาร์จเต็มนะครับแต่กลางคืนเราใช้ได้แป๊บเดียวแบตหมดอย่างเงี้ยนะครับอันนั้นคือเราต้องไปเพิ่มที่แบตเตอรี่ ก็แสดงว่าแหล่งกักเก็บพลังงานสำรองเราเนี่ยแหล่งกักเก็บเนี่ยมันน้อยไปมันก็เลยใช้กลางคืนได้ ระยะเวลาน้อยลง เพราะว่ากลางคืนไม่มีแหล่งจ่ายเข้ามาชาร์จ มันใช้พลังงานจากแหล่งกักเก็บโดยตรง ก็คือเราเก็บพลังงานจากแดดนั่นแหละไว้ในแบตเตอรี่กลางคืนเราก็ดึงออกมาใช้ ถ้าเราเก็บได้เยอะเราก็ดึงออกมาได้เยอะนะครับ ก็ประมาณนี้นี่เองนะครับ ไม่ได้มีอะไรลึกลับซับซ้อน เพราะฉะนั้นใครอยากเก็บได้เยอะก็หาแหล่งกักเก็บเยอะๆนั่นก็คือแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ ส่วนต้นพลังงานเนี่ยถ้ามันไม่พอถึงเราจะมีแบตเตอรี่เยอะก็ตามนะ ถึงเราจะมีแหล่งกักเก็บเยอะแต่ถ้าต้นพลังงานเรามันชาร์จ มันเก็บ ลงไปได้น้อยเนี่ยมันก็ใช้ได้น้อยอยู่ดี เพราะฉะนั้นมันจะ ค่อนข้างที่จะสัมพันธ์กันแบตเยอะแผงก็ต้องเยอะตามเพื่อที่จะชาร์จประจุลงแบตให้ได้เยอะๆนั่นเองนะครับนะเพราะฉะนั้น อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งที่อยากตอบว่าเราจะใช้แบตเท่าไหร่ใช้แผงเท่าไหร่ถึงจะพอดีมันต้องดูที่หน้างานเป็นหลักนะครับถ้าใครติดเองเป็นเนี่ยก็ยิ่งดีนะครับเพราะเราจะได้ดูเองดูพฤติกรรมการใช้พลังงานของเราว่าเราใช้ไฟมากใช้ไฟน้อยเหลือชาร์จเพียงพอไหมถ้าพอก็จบถ้าไม่พอเราก็เพิ่มแผงนั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับในส่วนของ ทีมช่างมืออาชีพที่เขาไปติดเนี่ยนะครับก็จะมีการสื่อสารกับลูกค้าอยู่แล้วนะครับว่าใช้ได้เท่านั้นใช้ได้เท่านี้โหลดไม่เกินเท่านั้นโหลดไม่เกินเท่านี้ backup ได้กี่ชั่วโมงทีมช่างจะสื่อสารอยู่แล้วนะครับอันนี้เป็นเรื่องปกติส่วนนะครับใครที่เคยได้ยินคำว่าติดโซลาร์เซลล์ใช้อะไรได้บ้างถ้าเขาตอบว่าใช้ได้หมดเลยใช้ได้ทั้งบ้านอันนั้นนะครับต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ยากใช้ได้ทั้งบ้านใช้ได้ทั้งหลังใช้อะไรก็ได้แบบนี้มันค่อนข้างที่จะ ไม่สมเหตุสมผลนะครับเพราะว่าความเป็นจริงเนี่ยนะครับ ใช้อะไรได้บ้างเนี่ย Inverter ก็เป็นตัวแปรด้วยกำลังวัตต์เท่าไหร่รับโหลดได้เท่าไหร่นะครับใช้ได้ทั้งบ้าน ที่เขาตอบมาเนี่ยใช้ได้ทั้งบ้านจริงไหมและใช้ได้ระยะเวลานานแค่ไหนอันนี้ก็ต้องเอาไปตรวจสอบกันด้วยเอาไปไว้เป็นข้อมูลไว้ วิเคราะห์ไว้สอบถามนะครับใครที่จะ อาจจะไม่มีความสามารถในการติดตั้งระบบเองอาจจะไปจ้างช่างมาติดตั้งเนี่ยถามเขาเลยนะครับว่าแบตได้เท่าไหร่แผงได้กี่วัตต์ใช้อะไรได้บ้างใช้ได้กี่ชั่วโมงตกกลางคืน backup ได้กี่ชั่วโมงอะไรประมาณนี้เราต้องถามให้ชัวร์นะครับถามว่าระบบไหนเนี่ยถามว่าใช้ไฟเนี่ยมันใช้ได้หมดนะครับแบต100 แอมป์ก็ใช้ได้ทั้งบ้านเหมือนกันแต่ใช้ได้นานแค่ไหนเนี่ยต้องถามด้วยนะครับนะก็ประมาณนี้นี่ให้ดูระบบกันจริงๆเลยนะครับ ตอนนี้แผงทำงานอยู่ backlight นี่800 วัตต์นะครับเท่านั้นเองนะครับแต่โหลดใช้ไป 1,300 เห็นไหมเพราะฉะนั้นมันก็จะดึงจากแบตไปเดี๋ยวไม่เชื่อเดี๋ยวมาลองดูเห็นไหม นี่ติดลบนะครับติดลบ9แอมป์10แอมป์นี่ดึงไป500กว่าวัตต์นะครับเพราะว่าแผงผลิตได้ไม่พอมันก็ดึงจากแบตไปนั่นเองนี่มันกระแสมันติดลบอยู่เพราะว่ามันดึงออกไปนะครับนะกะจะรอให้จนแดด <laughs> แรงๆนะครับมันไม่มาสักทีนะมันก็ยังติดลบอยู่ตอนนี้นะครับบ้านช่างนะครับทุกวันนี้ก็ชาร์จเต็มบ้างไม่เต็มบ้างเพราะว่าบ้านผมก็ใช้ไฟเยอะตลอดทั้งวันเพราะทำงานกลางวันนะครับแดดก็ดีบ้างไม่ดีบ้างเป็นบางวันเราเดี๋ยวคงต้องมีการเพิ่มแผงเพิ่มขึ้นนะครับเนี่ยนะครับขนาดบ้านช่างนะครับเราก็ทำไปเพิ่มไปทีละนิดทีละหน่อยนะครับไม่ใช่ว่าจะจบทีเดียวได้เพราะฉะนั้นก็ใครที่จะติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ไม่ต้องคิดมากไม่ต้องคิดว่าลงทุน 3-4 แสนทีเดียวไม่ต้องขนาดนั้นเราเอามาทีละอย่างทีละตัวได้นะครับเอา Inverter มาก่อนเอาแผงมาก่อนเอาแบตมาทีนี้ แผงถ้ายังไม่พอก็เพิ่มไปทีละนิดแบตถ้ายังไม่พอก็เพิ่มขึ้นไปอีกได้นะครับเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องติดให้จบในทีเดียวนะครับทดลองไปใช้ไปความรู้ก็จะสะสมขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับประสบการณ์เนี่ยนะครับ เราสามารถหาได้เองนะครับไม่จำเป็นต้อง เข้าอบรมเข้าเรียนที่ไหนแล้วถ้าไม่มีเวลานะครับ ผมเนี่ยก็ไม่ได้ไปอบรมที่ไหนเหมือนกันแต่แน่นอนนะครับถ้าใครมีเวลาใครมีทุนทรัพย์ก็ลองไปเข้าหลักสูตรอบรมตามที่เขาสัมมนาต่างๆดูนะครับก็จะได้เป็นความรู้พื้นฐานนะครับหรือไม่ก็หาดูในช่อง YouTube ช่องผมหรือว่าช่องช่างท่านอื่นๆก็ได้ที่เขามาแนะนำแนวทางติดตั้งระบบให้ชมกันนะครับ ก่อนจากกันเดี๋ยวพาดูระบบสักหน่อยหนึ่งนะครับมีอะไรบ้างเนาะ ใครมีคำถามอะไรนะครับพิมพ์คำถามไว้ใต้คอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมจะมาอัดคลิปอธิบายอัดคลิปตอบนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามลงคลิปให้ได้ทุกวันวันละคลิปเป็นอย่างต่ำนะครับสัญญาว่าจะทำนะครับ ดู ระบบนะครับนี่ตอนนี้โหลดลงมาเหลือ900นะครับเพราะฉะนั้นมันก็ดึงแบตไปน้อยลงไม่ดึงแบตเลยตอนนี้เห็นไหม เพราะว่าแผงมัน cover พอดีนี่ตอนนี้โหลดเพิ่มขึ้นมาดึงแบตไปแล้วเห็นไหม ติดลบนะครับเพราะว่าแผงมาน้อยนะ โหลดเพิ่มขึ้นแผงมาน้อยมันก็ดึงจากแบตไปนั่นเองนะครับนี่นะ ส่วนด้านข้างคืออะไรนะครับหลายคนอาจจะสงสัยโอ้ตอนนี้ร้อนมากนะ อยู่ ระบบติดไว้ที่ห้องครัวนะครับหลังคาเมทัลชีตต่ำๆร้อนมากนี่ ตรงนี้นะครับ ชาร์จเจอร์ตัวที่2นะครับใช้แผง amorphous นะครับขนานมา5แผงนะครับนี่ amorphous ขนานมา5แผงตอนนี้ผลิตพลังงานได้แค่100 วัตต์นะครับนะน้อยมากนะครับแดดดีๆนะครับแผง amorphous ชุดนี้ขนาน5แผงมาผลิตได้พลังงานได้ประมาณ 300-400 วัตต์นะครับสำหรับชาร์จเจอร์ตรงนี้ต่อขนานร่วมกันชาร์จแบตลูกเดียวกันนะครับหลายคนมีคำถามว่าชาร์จเจอร์ต่อขนานหลายตัวได้ไหมต่อได้ให้เราตั้งค่าให้มันเหมือนกันตั้งค่าเท่ากันนะครับอันนี้ MPPT ตัว1นะครับใช้แผง amorphous อันนี้ก็เป็น MPPT อีกตัวหนึ่ง นะครับใช้แผง mono 2 ชุด 2 string ต่อเข้ามา string ละ 4 แผงนะครับนี่ชุดนี้นะที่ผมสร้างขึ้นเอง MPPT 120 แอมป์นะครับนี่ถ้ามีโลโก้อย่างนี้ก็คือผมสร้างเองนะครับนี่ โอเคประมาณนี้นะครับส่วนแบตก็ ตรงนี้เป็น NMC 811 นะครับขนาด 120 แอมป์มีโมดูลเดียวนะครับส่วนพวกนี้ก็ เดี๋ยวจะทำแบตอีก2ชุดนะครับเตรียมไว้แล้วนะครับนี่กล่องรุ่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็จะประกอบแบตรุ่นเดียวกันนี่แหละอีก2ชุดในอนาคตนะครับแต่ผมอย่างที่บอกผมเน้นใช้ไฟกลางวันนะครับทำงานกลางวันใช้ไฟเยอะกลางวันซะส่วนใหญ่ก็เลย แบตเนี่ย ยังไม่จำเป็นสักเท่าไหร่นะครับกลางคืนเนี่ยก็ รันจากดึงไฟหลวงเข้ามาร่วมนะครับ ก็เป็น กึ่งไฮบริด off grid นะครับด้านล่างนะครับ เป็น Inverter นี่ 48 โวลต์ 6,000 วัตต์ ตัวนี้นี่เห็นไหมโลโก้ เพราะว่าผมสร้างเองนะครับ ตีโครงเอง พับเหล็กพับกล่องเองทำเองตั้งแต่ต้นนะครับ ใครอยากดูคลิปที่สร้างเจ้าตัวเนี้ย นะครับ ย้อนไปดูคลิปเก่าๆผมได้เผื่อจะมี FC ท่านใหม่ที่เพิ่งเข้ามายังไม่รู้นะครับ rack ตัวนี้ผมก็สร้างขึ้นเองนะครับชอบไม่เหมือนชาวบ้านชอบลักษณะนี้ก็เลยทำรูปร่างรูปทรงลักษณะนี้ไม่ได้ติดผนังเหมือนชาวบ้านเขา งานประมาณ 90% ทั้งหมดสร้างเองนะครับ ใครอยากดูก็ลองย้อนไปดูคลิปเก่าๆผมได้นะครับ เนื้อหาด้านท้ายเนี่ยก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ใคร อยากฟังความรู้เก็บความรู้โซลาร์เซลล์เนี่ยก็สามารถปิดคลิปตอนนี้ได้เลยนะครับ เนื้อหาท้ายคลิปก็จะมาคุยกันสัพเพเหระพามาดูระบบเฉยๆว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็จะอวดให้ดูนั่นแหละนะครับเผื่อเป็นแนวทางนะ นี่ชุดเบเกอร์ผมก็สร้างขึ้นเองนะครับนี่เห็นไหม ไม่มีอะไรง่ายๆแค่นี้ นะครับนี่ rack ก็ทำก็สร้างขึ้นเองนะครับ เกือบทั้งหมดอันนี้เป็น ชุด switching นะครับนี่ชุด switching จะจ่ายไฟให้ Inverter ในตอนที่แบตเตอรี่ต่ำเหลือประมาณ 48-49 โวลต์จะสั่งให้ switching ชุดนี้ทำงานเพื่อจ่ายไฟให้ Inverter แล้วก็แปลงออกมาเป็น 220 โวลต์ให้เราได้ใช้งานนะครับถามว่าทำไมต้องทำอย่างนั้นทำไมไม่ สลับ ATS bypass ใช้การไฟฟ้าโดยตรงเลยนะครับ ทำอย่างนั้นก็ได้แต่สำหรับคนที่บ้านใครไม่มีปัญหาเรื่องไฟฟ้าตกสลับไปใช้การไฟฟ้าบายพาสตรงๆไปใช้แบบนั้นประหยัดกว่าแต่ บ้านผมนะครับมีปัญหาตอนเย็นตอนกลางคืนเนี่ยไฟตกนะครับไฟหลวงตกจากมหาศาลเหลือ 180 เหลือ 190 โวลต์หรือบางทีต่ำไปถึง 160 170 โวลต์มันก็เลยจำเป็นต้องทำแบบนี้นะครับ เอาไฟหลวงเข้า switching จ่ายให้ Inverter ไฟที่ออกจาก Inverter เนี่ยมันก็จะเสถียรนิ่งอยู่ที่ 220 โวลต์เสมอนั่นเองนะครับมันก็เหมือนเครื่อง stabilizer ชนิดหนึ่งนั่นเองนะครับไฟหลวงมาเท่าไหร่ผมไม่แคร์แล้วเพราะว่าผมใช้ไฟจาก Inverter นะครับมันก็จะนิ่งอยู่ที่ 220 บวกลบเสมอนั่นเองนะครับก็เลยตอบเป็นแบบนี้นะครับส่วนใครถามว่าอันนี้คืออะไรพามาดูอีกหน่อยนึงนะครับอันนี้ก็เป็นมิเตอร์แอมนะครับเป็นแอมมิเตอร์สำหรับวัดไฟที่มาจากแผงนะครับ ที่ต่อเข้า MPPT ตัวนี้นะครับผมต่อมา3 string นะครับ1 2 3อันนี้เป็นกระแสรวมตอนนี้กระแสของแผงอยู่แค่10กว่าแอมป์นะครับ string ที่1 2 3นะครับ string สุดท้ายเนี่ย string ที่3ตรงเนี้ยจะเป็นแผงแตกนะครับแผงมือ2แผงแตกแตกยับเลยนะครับก็ทำกระแสได้ ไม่ถึง5แอมป์ด้วยซ้ำแต่ก็นะมาช่วยเสริมกันดีกว่าไม่มีนะครับมีน้อยก็ดีกว่าไม่มีเลยก็มาช่วยเสริมกันนะครับก็เลย run ได้อยู่ที่ประมาณ10กว่าแอมป์เกือบ20แอมป์นี่พุ่งขึ้นมาแล้วนะครับกระแสของแผงเกือบ20แอมป์นะ string นี้นะครับ5แอมป์กว่า 6-7 แอมป์นะครับ string นี้ก็7แอมป์ ก็ใกล้เคียงกันนะครับ ส่วนแผง amorphous นี่เห็นไหม300 กว่าวัตต์นี่ แค่นี้นะครับสูงสุดแล้วก็แสดงว่าแดดตอนนี้น่าจะสูง พลังงานมาสูงเห็นไหม ขึ้นไปแล้วนะครับทำงานอยู่อ้าวลงอีกแล้ว แดดมามาหายหายนะครับ กะจะให้ดูซะหน่อยนะครับในตอนที่แดดดีๆนะครับ แผงชุดนี้ทำกำลังวัตต์ได้ประมาณ 2,200 วัตต์นะครับก็จะชาร์จลงเกือบพอดีนะครับชาร์จเต็มบ้างไม่เต็มบ้างเพราะว่าดึงไปใช้โหลดด้วยอย่างที่บอกนะครับแต่ชุดนี้ควรที่จะเพิ่มแผงอีกแผงผมมีแค่8แผงดีแล้วก็4แผงเสีย4แผงแตกนะครับเพราะฉะนั้นแผงก็ยังไม่พอเดี๋ยวต้องมีโครงการเพิ่มอีกสักประมาณ4ถึง6แผงอะไรประมาณนี้นะครับก็จัดแผงให้มันลงตัวก็แล้วกันนะครับโอเคคลิปนี้ก็ให้ดูระบบประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ